สวัสดีครับผมช.วัชรพลนะครับ คลิปนี้พาคุณผู้ชมมาดู การทำงานของคูโบต้า M62 SUH นะครับ ก็ เดิมๆครับคันนี้ เดิมๆนะครับเดิมๆ ดันกองดินเหนียวนะครับ ทรายผสมดินเหนียว ค่อนข้างจะหนักรถนะครับดันยาก เวท sprocket รถแมคโครนะครับ ใส่ข้างละ2วงนะครับของ120กับ200ใส่ถ่วงน้ำหนักช่วยได้เยอะนะครับช่วยได้เยอะปกติล้อมันจะฟรีทิ้งเลยนะครับ อันนี้มันก็เพิ่มแรงยึดเกาะได้นะครับ ข้างละ100กิโลนะครับ เฮ้ยข้างละ50กิโลนะครับ ข้างละ50สองข้างก็เป็น100กิโลนะครับก็ช่วยได้เยอะอยู่ครับ ค่อนข้างจะดันยากคุณผู้ชม M62 SUH ปกติ M62 เขาจะดันคู่กัน2คันนะครับ รถเสียก้าน แต่ว่ารถเสียก้านนี่ไอ้อะไรนะ พวงมาลัยมันหนักก็เลยเอาไปเข้าศูนย์นะครับตอนนี้ ก็เลยเหลือเขาดันอยู่คันเดียวครับ พอดันคู่กันกับ L5018 ดันยากครับกองดิน10ล้อใส่มา15ตัก แล้วแต่จังหวะครับ13 12 15แล้วแต่ โอ้โห เป็นขนาดกลางครับสำหรับ M62 นะครับ ล้อหลัง8น็อตล้อหน้า6น็อต ขนาดกลางขนาดกลาง นี่ครับดำถมลงไปในน้ำเลย โอ้ โอ้เป๋เลยครับ ค่อนข้างจะหนักนะครับ เหนียวติดใบมีดเลย โอ้ จบงาน เสือจะบอกว่าจะเปลี่ยนยางหน้าอยู่ครับ ให้ได้เงินก้อนก่อนนะครับจบงานนี้ก่อนนะครับเปลี่ยนแน่นอน รถแมคโครหน้างานนี้ก็มีเยอะนะครับมีหลายสิบคันเลยนะ น่าจะ10-20 คันได้อยู่นะครับแมคโครที่หน้างาน แต่ว่าค่อนข้างจะ ไม่ค่อยมีมุมให้ยืนถ่ายเท่าไหร่นะครับ ใส่มาเยอะนะครับ1กองนี่เท่ากับรถ6ล้อ3กองเลยนะครับ ก็ระดับแบบว่า12-13 ตัก รถ200นะครับ เสียเวลานานเลยเหรอคุณผู้ชมหนึ่งกอง ดันอยู่คนเดียวเหงาๆนะครับ เสียก้านไม่อยู่ครับ <laughs> โอ้เหนียวจัดเลยดินนะ ดินเปียกครับขุดหาน้ำขึ้นมาเนี่ย ดูดิ ติดผานไม่ยอมลงเลยครับ โอ้ คือรถมันก็แรงนะคุณผู้ชม แต่แค่ว่าดินมันเหนืดจริงๆอ่ะ มันตีง่ายนั่นแหละ อ่ะมาดู M62 ดันอีกสักกองก็แล้วกันนะครับ เริ่มที่จะไม่มีที่ให้เทแล้วนี่ ว่าดันไม่ทันนะครับ กองมันเริ่มเลยนะครับหนึ่งกองเขา ถึงจะเป็นตระกูลเอ็มก็ลำบากแหละกองดินมันใหญ่อะ โอ้115ครับ เบือนลมเบือนตายครับ โอ้โห โอ้ <laughs> แม่กองหนึ่งกองละ3 นาทีเลยนะ โอ้ยจะลงไปลึกเด้อโอเคผู้ชมครับ ก็ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าก็แล้วกันครับ สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้า คูโบต้า M6240SUH ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ กับหน้างานขุดถ้ำแค่ที่ตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีครับ เจอกันใหม่ครับลาแล้วครับ